ครับสวัสดีครับ ในขณะนี้นะครับผมกำลังถ่ายทำคลิปดีๆนะครับอยู่ที่วัดแพร่แสงเทียน ตำบล แม่ฮ่ออำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับวันนี้ตรงกับวันที่ สี่ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงบรรยากาศเช้าๆนะครับกระผมเป็นผู้ บรรยายในขณะนี้นะครับ ก็อยากจะนำบรรดาพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับนำ คลิปดีๆตรงนี้นะครับมาเผยแพร่ให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตาม ยูทูบ ในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่ ปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์ กสิณ นะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่สงบร่มเย็นร่มรื่น นะครับบริเวณวัดก็มี ป่าไม้หลากหลายชนิดด้วยกันเขาเรียกว่าป่าไม้เบญจพรรณนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นบริเวณ สถานที่นะครับเป็นเป็นบริเวณแล้วก็ มีวัดนะครับมีศาลามีกุฏิ นะครับต่างๆนะครับซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม โดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นบรรดาพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาส แวะมากราบแวะมาปฏิบัติแล้วก็มา เที่ยวแล้วก็มาเยี่ยมเยือนได้นะครับที่ วัดแพร่แสงเทียน แห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับไปดูไปรอบๆดูหลายๆหลายๆสถานที่นะครับหลายๆ บรรยากาศด้วยกันนะฝั่งทางนู้นก็จะเป็น สถานที่กว้างนะครับสถานที่กว้าง นะครับจะทำเป็นปลูกนาปลูกอะไรมีสระน้ำแล้วก็จะมีสวนนก นะครับจะมีนก เข้ามา พักพาอาศัยอยู่ที่นี่นะครับซึ่งมีความปลอดภัยมากนะครับเพราะว่าบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับ เป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับก็จะมีเสียงจิ้งหรีด นะครับมีจักจั่น ร้องเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นกระผมเองนะครับอยากจะพา พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับเดินไปรอบๆไปดูบรรยากาศรอบๆกันแล้วกันนะครับว่าณสถานที่ตรงนี้ น่าเที่ยว น่าปฏิบัติหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นป่าไม้ เป็นป่าไม้เบญจพรรณนะครับมี หลายสายพันธุ์ด้วยกันมีต้นสักต้นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับยาก ยากแก่การอธิบายเพราะมันเยอะจริงๆนะครับ นี่ท่านจะไม่ทิ้งธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ปฏิบัติ เนี่ยครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นป่าไม้ เห็นไหมครับ บริเวณนี้กว้างมากนะครับบริเวณนี้กว้างจริงๆอยากจะเชิญชวน บรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับไปดูไปชมกัน นะครับแล้วก็หยิบบรรยากาศสิ่งเหล่านี้นะครับมาฝากผมเองจะไม่ขออธิบายมากนะครับก็อยากจะให้ อยากจะพา พี่น้องชมไปรอบๆกันแล้วกันนะครับถ้ามีอะไรที่สะดุดตากระผมเองก็จะ อันนี้เป็นศาลาธรรมา ศาลามัคคานะครับ ครับ เนี่ยครับนั่นพระอาจารย์มาทักทายนะครับ ท่านก็เดินทางมาจากจังหวัดพะเยา ผมเองก็มาจากพะเยานะครับ ครับผมบรรจง วงศ์ณรงค์นะครับ เดี๋ยวจะลืม เดี๋ยวจะลืมบอก อ่ะตัวนี้ก็บรรยากาศอีก บรรยากาศหนึ่งนะครับ ดีจริงๆและดีมากๆ เนี่ยครับ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ปฏิบัติไปในตัวด้วยนะครับ และสิ่งสำคัญนะครับเสียงนกเสียงอึ่งก็ยังมีอยู่นะครับในเนี้ย นะครับช่วงเย็นๆนะช่วงเย็นๆเนี่ย นกเนี่ยนะครับจะเข้ามา พักอาศัยอยู่ที่นี่มากมายเลยทีเดียวนะครับ อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับไปดูรอบๆไปดูไปชม เรื่องของป่าไม้ ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ นั่นก็เป็น